อ้ายคิดยากหลาย มาเหลือใจแท้นอน้องลา ย้านบ่มีวาสนา ได้อีหลามาเป็นคู่ครอง นั่งเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยก็นั่ง ฮ้อนอยู่นี่ล่ะพี่อ้ายเจ้ามาแต่ไส
โอ้ยย่างเลาะเบิ่งเขาใกล้พอเกี่ยวหมดแล้วพุ่น
ล่มเบิดเขาก็ได้
ล่มละ เกี่ยวสองคนเด้ ใหญ่ตัวก็มีลูก ยาก แต่บ่มีก็ขี้คร้านอยู่
เลาไปไสล่ะเอื้อย
จัก หามัน จมนั่งจมอยู่พุ่นละ อี
ข้อยละเป็นวินๆเป็น
ฮะ
นี่
เป็นวินวินยังไง
วินหัวนี่แหล้ว
ห่วย บ่แม่นนะบ่
แม่นหยังเม่นข้อยก็มาอยู่เดะ
ห่วยแม่นตัวก็มีเด้ เออ ล่ะ
แม่นหยังพี่อ้าย
สมมุติว่า เฮามีลูกขึ้นมานี่เฮาสิตั้งชื่อว่าจั่งใด
ห่วย พี่อ้ายอยากตั้งชื่อว่าจั่งใดซั้นน่ะ
คันเป็นผู้หญิงนี่ก็น้องไผ่บ่
อ้าวคือเอาน้องไผ่
คัน เอามันก็ เอา
ไปแต่กอไผ่หลายซั้นบ่
แม่มันอยู่กอไผ่เด้ คัน
ผู้ชายเดะ
ผู้ชายก็บักไก่เป็นซั่นเพราะมันไปคอกไก่
โอ้ เอาไปจั่งซั้นซั้นบ่
โอ้จั่งซั้นล่ะ มันสิว่าจั่งใดซั้นน่ะ
ข้อยละวินหัวข้อยละย้านข้อยมีลูกไปตรวจมื้อนั้นคือจั่งว่าบ่เป็นหยัง
เออ เดี๋ยวสิพาตรวจอีกแล้ว
ตรวจไสพาข้อยไปตรวจแต่คอกไก่แล้วเดะมื้อนั้นไห้ก็เต็มโตข้อยอยู่
ว่าจะให้เต็มตัวหยังขอบตามีหอดมัดพุ่นเต็ม ตั้งเลย
โอ้ย
ช่วงนี้เราต้องประหยัดเราก็ต้องหาน้ำหม่องจั่งซี้ล่ะ
โอ้ยรีสอร์ทก็บ่พาข้อยไปแหน่เนาะพี่อ้าย
รีสอร์ทนั่น
ไปแต่คอกไก่จน ข้อยเป็นแนวอื่นเบิดแล้ว
บ่ได้เป็นแนวอื่นดอกไก่ก็เป็นห่าหมดแล้ว <laughs>
เบอร์2เด้อเบอร์2
เอ้า
ฝากเบอร์2นำแหน่เด้อจ้าโอ้ยสวัสดีค่ะ
อีหยังล่ะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หาเสียงอบต.บ่
จ้าหาเสียงแทนผัว
โอ้โหยเบอร์2นี่นโยบายเพิ่นมีจั่งใดแน่น้อ
น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างทางขี้หินแห่
อืม
เออ
เอาซอยแน่อุ้ยแล้วเป็นคนขยัน
คบได้บ่นี่
คบบ่ได้
คบบ่ได้ใจได้ถึงบ่
ใจก็บ่ถึง
เพิ่งก็บ่
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องเพิง เฮ้ยอย่าเว้าเรื่องเพิง
เป็น ได้สมัยก่อนเป็นออกไป
เป็นแล้วเนาะ
เอาขนาดบ่มีผลงานหยังเลยก็คือได้เป็น
เฮ้ยสี่สมัยพุ่น
ที่
เอ้ย
ห่วยมาทางว่าแท้
เบอร์สองอย่าลืมเบอร์สอง
คือได้เป็นสี่สมัย
พี่น้องหลาย
โอ้ยสบายใจแล้วล่ะสันนะแม่นข่อยบ่เขตให้ก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้องหลาย
โอ้ยแล้วเนาะพี่น้องหลายได้เปรียบ
ติ
แม่
ซุ่มเขาอยู่กรุงเทพเขาขึ้นมาอยู่บ่พี่น้อง
มาเบิด
โทรเอิ้นเขาบ่
อุ้ยค่ารถค่าลาเพียบ
บอกเขาค่ารถขึ้นมาเอาพี่
แมน
ย้ำเลือกแล้วเนี่ย
แล้วแต่หัวมันสิกลับบัดนี้
<laughs> เออสิเอาให้หรอก
เป็นจั่งใด เออกลัวข่อยแก้วเด้อ
เออเบอร์2เนาะ
แมนจ้าเบอร์สองเด้ออีหล่าเด้อเบอร์สอง
จ้าจ้าจ้า
ว่าแต่หมู่เจ้าคือหยอกกันดีแท้เนาะ
เอากะสอนให้ อีหล่ามันร้องเพลง
โอ
จัง้ถาฟังเป็นอย่างเพลงใหม่นี่
เพลงเอียง
พี่อ้ายน้องเมีย
ปาติโท
<laughs>
ซัมพ่อแล้วเนาะคนซา
จ้าหยัง
<laughs> บ่มีหยัง
คือ
คนซาว่าบ้านนี่ดี
มันเป็นเรื่องเพลง
โอ้
เรื่องเล่าของเพลงสันนี้เด้อนี่
เออ
เป็นสตอรี่ในเพลงสันนี้เด้อนี่
จ้ะ อุ้ย เอาจังซี่
ฮะ
กาเบอร์สองข้อยสิฟังซอยหมดบ้านเลย
ที่
เออ
ซุ่มพี่น้องแชร์ให้แน่เด้อ
อุ้ยสิบอกให้แชร์ให้หมดเลย
บอกเลี้ยงเพลงนี่บอก
แมน
ดี วันจะบอกเลี้ยงอื่นเนาะ
เออก็สิบอกเรื่องเพลงนี่ล่ะ
เออใครเด้
ไปกันเด้อสนะจ้า
<laughs> จ้า <laughs>
นี่ล่ะมึงแย่งเจ้าของเด้อ
จ้าจ้า
ไปเดี๋ยวสิ
เบอร์สองนะจ้าเบอร์สอง
จ้าเบอร์2 <laughs> เบอร์2เพิ่งบ่ได้ น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่าง เออใจบ่กล้าใจบ่ถึง เอิ้นหาเพิงบ่มีเออเลือกเบอร์2เออ คือปัจจุบันนี่เนาะ เรียกบ่ได้เพิ่งบ่ได้จักอย่างจักอัน เออมีอีหลีตลอดเนาะบ่ได้มีแต่ซุ่มอยู่พุ่นมีหอดซุ่มอยู่ใกล้ๆกู เออ <laughs> อุ้ยนายประเทศไทย มันสิบ่ปิดอีกซะบ่ ป่ะอีหล่า
ไปใส่พี่อ้าย
ตรวจภายใน บ่คืออยากตรวจเนี่ยบ่
ตรวจใส่ ไปตรวจใส่
ตรวจแม่นกับหม่องนี่เป็นยังไง
โอ้ยมันคือ คนสิมาบ่ล่ะ
ฮะ
ข้อยนี่ย้านคนมาเห็นได้เดี๋ยวนี้
ที่
ตรวจคอกไก่มันไอ้ยักษ์ก็มาบ่ย้านเสียเงิน200ซั่นบ่
เออแม่นน่ะเนาะ บักห่านี่มันคูเอาดี นี่บ่มีเงินพอบาท
ตรวจนี่โลดซั่นบ่
บ่มีมันเอาอีหลีเด้บักนี่ บอกอีหลีเด้ มันคนซื่อ เด็ดแมงตายคือหมัดนี่บ่ อีหล่า
แม่นหยังพี่อ้าย
พี่อ้ายขอได้บ่
ขออีหยัง
คือชาตินี้บ่ต้องเอาผัวได้บ่
โอ้
เอาแต่พี่อ้ายนี่ล่ะเนาะ
เจ้าก็พาแต่ข่อยไปคอกไก่คอกนั่นอยู่นี่ล่ะ
เออเดี๋ยวสิพาไปดอกเดี๋ยวสิเฮ็ดห้องใหม่เอาไว้ใกล้ๆกัน เอื้อยเจ้านอนหลับ พี่อ้ายก็สิมานอนอยู่ห้องพี่
โอ้ยมันสิแม่นบ่ล่ะ
อย่าสิเฮ็ดบาปหัวใจพี่อ้ายหลาย
โอ้คันเจ้าบ่เอาข่อยข้อยก็สิเอาผัวอีหลีนั่นแหละเนาะ
ว้ายบ่ได้เด้
จักแล้วบ่เอาข่อยจักเที่ยเว้ย
อันนี้ก็ผัวกันตัว
โอ้ ข่อยก็เป็นได้แต่เมียน้อยเจ้าหั้นแหล้ว
อ้าว คัน มันใหญ่ตั้งแต่กี้ก็ สิเอาผู้นี้ได้ล่ะบ่ได้ว่าสิเอาเอื้อยเจ้าเด้
เออแม่นบ่
เอาสองคนอ้ายน้องมันยังฮักกันตัว เดี๋ยวจังเขาไปนอนนำกัน มันมีผู้พาเฮ็ดอยู่เด้
เจ้าสิรักเลามาซั่นบ่
หือ
เจ้าสิรักเลามาซั่นบ่
เออสิคอยเว้ากับเราคอยเว้าเอา อยู่นำกันก็บ่เป็นหยังดอก บ่แตกคือบั้งพุดอก สั่งเว้ย เด้อ
จ้า
อย่าเฮ็ดบาปหัวใจพี่อ้ายหลาย
ข่อยบ่เอาดอกข่อยสิท่าเอาเจ้าหั้นล่ะ
อันนี้ล่ะเอาผัวมื้อใดพี่อ้ายฆ่าตัวตายโลดเด้
กล้าฆ่าซั่นบ่
โอ้ยกล้าแล้วเนาะ
โอ้
ก็สิบ่คิดนำแหน่บ่
ก็คิดนำอยู่ล่ะ ข้อยละวินหัว
วินนอนลงซะ นอนลงนี่
เจ้าสิตรวจให้ข่อยซั่นบ่พี่อ้าย
แม่น
โอ้ตรวจหม้องนี้เลยซั่นบ่
ตรวจนี่ล่ะ
คันไปคอกไก่ข่อยก็ย้านให้
หม้องนี้มันจั่งบ่มีไห้ มีแต่มดแดง อีหล่า กูย้านคนมาเห็นเนี่ยกูเป็นสังหรณ์จังไดดอกมื้อนี้
เร็วๆนะเปียงพี่อ้ายมันสิมาเห็นอีหลีนั่นแหล้ว
เออ อีหล่า
แม่นหยังพี่อ้าย
มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยแล้วไปแต่พัดเป่ามานี่
ก็ใหญ่ขึ้นแหน่อยู่เดะตั้งแต่ถูกเป่ามาก็ได้
เนาะ
บ่ต้องไปเสริมเลยเดะนี่
เต็มมือแล้วเด้ คันมันใหญ่กว่านี้จักหน่อยเลยปัดเท้า ต้องเป่าดูๆเนาะ
แม่นไปเป่าดู๋ๆตั่วจั่งสิใหญ่
พี่อ้ายเป่าให้ไหม
เอาบ่ตรวจภายในข่อยซั้นบ่
เออก็เริ่มจากเป่านี่ล่ะจังคอยตรวจลงไปเรื่อยๆ
เอาซั้น เป่า
เอาอีหล่าหุ้มไว้หุ้มไว้ หาคนมาเห็น